อันนี้เรามาฝึกรบต่อเหรอหรืออะไร
อื ม ใช่เราฝึกรบต่ออันนี้เรากลับมาสู่ยุคปัจจุบันแล้วอันนี้คือเป็นเหมือนแบบใน
ใช่
อ๋อ
หนังที่มันจะสับกลับสับกลับมายุคปัจจุบัน
โอเคโอเค
cutscene cutscene กลับมาแล้ว
ใช่คลาสสิกกลับมาแล้ว
โอเคโอเค
โอ้เฮ้ยโอ้สี่ตัว และนี่ไข่ตัวเดียว
อ๋อในมือ อู้
เฮ้ย นี่เจ้ายังโอ้โหยุคไหนมันยังมีกล้ามอยู่เนี่ยฮัลโหล
<laughs> เป็นคนสุขภาพดีไงอันนี้รุ่นหลานไง
อันนี้อ่าใช่เขาฟิตเนสบ่อยเนี่ย
อันนี้รุ่นหลานอันนี้รุ่นหลาน
ผมเข้าฟิตเนสบ่อยนะครับ
ถูก
อ๋อ
มันไม่ยิงกันเลยอ่ะ
อ่าเมื่อกี้มีเสียงปืนอยู่นะ ไม่คือมันมีห้าคนคือสี่คนมันลงมาในสามีและอีกคนหนึ่งมันลงแยกมาซึ่งมันไม่ใช่พวกเดียวมันอยู่แล้ว
เออ
เป็นไปได้
เฮ้ย
สวย
สวยพี่สวย
ดราร์กโซอย่างนั้นเหรอ
ข้าชิดข้าชิด
ข้าไม่เห็นเราข้าเห็นแค่แค่สองตัวนะแต่ตัวอื่นไม่รู้อยู่ไหนอะ
นี่มันสองตัว เนี่ยน่าจะตรงกลางเมืองนะ
ที่เดี๋ยวก็ไปเลยที่สงสัยแล้วก็ไปดูเฮ้ยจะมีมี
จริง
สวย
สวยพี่สวย ผมเองผมเอง
เฮ้ย
ข้ารออยู่ โคตรเก่ง
จริง
ตาม
ไม่มี
สามเหรอ
โคตรเก่ง
ใครสู้ได้
โอ
จริง
้
ไม่มีใครสู้ได้
เฮ้ยมาแล้วข้างหน้าพี่เป็ด
โอเค
น็อก
ฮะทำไมจะฮะทำไมถึงน็อกวะ
คุณตี้เหรอ
อันนี้ใคร
เอามาสามสองป่ะพี่
ใช่พี่ยิงไปสามไปนะ
เอ้ย
ไม่
เอ้ยหน้าค่ะ เอ้ย
ตรงไหนพันสองเหรอ
ข้าปาเน็ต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  ข้าเน็ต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 
เออ เอ อ
เฮ้ยระวังไคจูเหมือนเลขแปดระวังมันแปลงร่าง
ไอจู คิมิโนะคากะ
คิมิโนะครับก้าคุง
ฉันก็รอนายอยู่เสมอนั่นแหละ
พี่เรานี่ก็พูดไปเรื่อยเหมือนกันเนาะ
แก นี่มันดูไม่ยากจริงๆ
อู้ฟู
ฉันชอบจริงๆคนเบียวการ์ตูนเนี่ย
ถูก มันอยู่ในสายเลือด
ใช่ไหมมันสนุกดีนะเวลาเราเบียว
โอ้โหพี่รออะไรอ่ะ
จริง
ผมอยากเห็นพี่อ่ะครั้งหนึ่งเลยพี่คอสเพลย์ให้ดูหน่อยว่ะลง stream ด้วย
พอลูก จะไปคอสเพลย์แป๊บนึงนะ
<laughs> ไม่ก็ตอนพี่แข่งก็ได้ตอนนี้มันต้องเปิดกล้อง
เออ เออได้ไหม
เออ
<laughs> จับกล้องตอนกินไก่อ่ะ
เข้าท่า
ไม่ไงก็เดี๋ยวเปิดกล้องตอนใน
<laughs>
stream ตอนไลฟ์ใน stream ตอนตอนแข่งใน stream อยู่แล้วไง
เออใช่ใช่
ใครดีวะใครดูจะใครดูจะเก่งดีวะ
เวลาได้ไก่
ใส่ใส่หูแมวด้วยนะ
เก่งๆแล้วก็แต่งตัวง่ายๆอะไรเงี้ย
แมวใส่หูแมวใส่หูแมวด้วย
ไม่ได้มันไม่เบียวการ์ตูนการ์ตูนไอ้หูหูแมวมันไม่การ์ตูน
ใครเก่ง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 แล้วไม่ค่อยพูด
ไม่เดี๋ยวฉันพูดนะ
พูดมากพูดมากด้วยตอนนี้
<laughs>
<laughs> เออ
นึกถึงพระเอก คาเนกิเคน
พระเอก
อ่าง่ายด้วยเดี๋ยวเอาผ้าปิดตามาแปะข้างนึงทีนี้แหละเล่นลำบากก็ไม่อีก
<laughs>
แล้วแข่งด้วยนะประเด็นอ่ะ
ไม่ตอนตอนถอดก็เล่นไงตอนถอดก็เอ้ยตอนเล่นก็ถอดออกไง
อ่า
โอชิเคเตโยชิเคเตโยโซโน
เฮ้ย
สุขいて
โอ้ยต่อต่อต่อ
この中に
โอ้ย โอ้ย
壊れたれたよその救いて
ขอบอขอบอ
ว่า
จริงๆเราตี้ตี้หนูมีพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ด้วยนะ
เฮ้ย
ที่เขาชอบร้องเพลงปริญญาใจอ่ะ
เฮ้ย
ได้หากับอ้ายขอเทคขอเทคหน่อย
<laughs>
เมื่อกี้ร้องต่อเกียร์กูนมันเสียงไม่ไหว
<laughs>
คือเมื่อกี้น้องบอกว่าอะไรนะน้องลีน้องลีพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
อยากว่า เพลงปริญญาใจครับพี่เอก
ปริญญาใจเหรอน้องได้เดี๋ยวพี่ร้องให้ฟัง
ใช่ค่ะ
<coughs> ได้หากับอ้ายเหมือนใจได้ปริญญาจากใจผู้สาวบ้านนาการศึกษานี่น้อยขาดโอกาสเรียนเพราะจนคนเลื่อนลอยโชคดีมีอ้ายเฝ้าคอยหยัดยืนให้โอกาสใจ
ว้า
โอ้ยแต่
พี่ก็ร้องเพลงเพราะเหมือนกันนะว่าไปแล้วอะ
<laughs> ไปคล้ายคล้ายของพี่อันนี้เหมือนกันนะเสียงทำนองเมื่อกี้มันแบบหมายถึงไม่ได้ตอนร้องเพลงนะหมายถึงตอนพูดอะคล้ายๆพี่ปอเต้เหมือนกันนะ
เฮ้ย
ปะเต้เออ
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
อย่าไปรุ่นไปเอ็มซะแล้ว
<laughs>
ฮัลโหลฮัลโหลนายมีแก๊งปะเนี่ย
เย้บีบจมูกทำไมอ่ะ <laughs> ไหนอ่ะ
ตรงไหนพี่
นี่ไงสองตัวเลยวิ่งไปที่รถวิ่งไป
ไหนอ่ะ
โอเคแล้วเห็น
ที่รถตัวหนึ่ง
อ้าวเสีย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 
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีซ้ายมีซ้ายมีซ้ายอีกตัวนะ
ช่วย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 
เจ็บมากนะหลังหินเนี่ย
เก็บเก็บตัวหนึ่งเก็บตัวหนึ่งลังหินสองตัวเลยพี่
โอเค
หนูเอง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 อุ้ยอุ้ยเมาส์ฮัลโหล
เจ็บมากเจ็บมากถมไป
น้อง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 นั่นมันน็อกสามแล้ว
ไม่ใช่คนนี้
เดี๋ยวเดินหาตัวท้ายให้
ไปไหนอยู่
เข้าใจแล้วด้านหลังเรา
ไหนพี่โอเค
ด้านหลังอ่ะ
นี่นี่
เฮ้ยพี่ลีโดน
โอ้ยตีใหม่ตีใหม่ตีใหม่
ตีใหม่ตีใหม่
ตายได้ไงวะ
ตีใหม่ข้างล่างครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปช่วย
น้องน้องน้อง เฮ้ยตรงต้นไม้พี่ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้นี่เลยต้นไม้มาผมเลยเจ็บมากเจ็บมากปั๊มยา
มีที่หนึ่ง
ข้างล่าง
แตะได้ไหมแตะได้ไหมแตะได้ไหม
แม่งมัวจัดเลยตอนนี้
ถ่ายได้นะ ไอ้ไฟเยอะมันมีฮังเกอร์เหรอมีพ่อมด
<laughs>
วุฒิการศึกษามีน้อง
<laughs> หน่วงเวลากันหน่วงเวลากันนี่แหละอุ้ย
เราต้องรอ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 
เนี่ยไปลูกดิเนี่ยไปลูกซ้ำซ้ำ
เราต้องรอเราต้องรอ
อุ้ยอุ้ยขวาขวา
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นโดน
ต้นไม้ต้นไม้ อุ้ยพี่พี่
ไอ้เหี้ย
แล้วก็ตายวง
เลี่ยเลี่ยเลี่ย
เฮ้ย
สรุปศรัทธากับความเชื่อแม่งลืมแล้วเนี่ย
เออเอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหม
เอาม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 า
พี่ <coughs> ลีต้องแยกแยะก่อนพี่
มาต่อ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  โอเค
ความเชื่อกับศรัทธาเนี่ยพี่ต้องแยกแยะนะมันไม่เหมือนกัน
พูดว่า โอเคเพราะว่า
เหรอแล้ว ศรัทธากับความเชื่อนี่มันยังไงมันขอ detail ได้ไหมขอรายละเอียดเพิ่มนะ
อ่ะ อ่ะความเชื่อเนี่ยเป็นของบริสแลม
อ่ะฮะ
ศรัทธาเนี่ยของหินเหล็กไฟ
อ่า
เคยฟังอันนี้เคยฟังเปล่า
ดนตรีต้องมาละเอามาอดี
ได้ฮะกับเอ้
อะไรวะปริญญาใจ
ย
<laughs> ไม่อยากให้เธอท้อง
ตุ่มตุ่มไม่อยากเป็นพ่อเด็ก
ไม่ <laughs>
ไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ ฝื
ตรวจเลือดกันเลยแต่ดีกว่า
นตัวเองไปเสียเวลา
ต้องมาต้องร้องอย่างนี้พี่เรียนร้องมั่ว
อู้
อันนั้นเพลงแปลงนะพี่ร้องเมื่อกี้เพลงแปลงนะเพลงจริงมันต้องไม่อยากให้เธอท้องนะ
พี่ร้องเพลงแปลง เพลงแปลง ไม่อยากเป็นพ่อเด็กอะ
อ้าวเหรอ
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยผมได้ปืนผมได้ปืน เป็ดพี่เป็ด
ไม่พี่มีปืนพกพี่ปืนพก
เฮ้ยพี่ <laughs> มันอยู่บ้านข้างหลังอะ
โอเค เฮ้ยตรงพี่มีตัวหนึ่ง
ไม่มีปืน
เหลือข้างล่างตัวหนึ่งปะตัวท้าย
น่าใช่นะลองละ
กับโอเค
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างเป็ดจุดเสียงล่างพี่
อ่ะโอเคโอเคมามา
น้องน้องน้อง
แล้วพี่ติดแฟลชติดแฟลชมีอีกปะมีอีกปะมีอีกปะของก็เลยวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเลยเดี๋ยวเทเอง
เห็นเห็นมันลงสามอ่ะ
เทเองเทเอง
เอ๊ะแต่ผมเห็น ผมเห็นมันลงแค่สามคนเองอ่ะ
อ๋อเหรอก็อาจจะมีแค่นั้น
ไม่อยากให้เธอท้อง
ดี
นั่นแหละ
ไม่อยากเป็นพ่อเป็ด
ได้อย่างนี้
อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อเด็กพ่อเด็ก
พ่อเด็กหรือเปล่า
อะไร
ล่าสุดจะเป็นพ่อพี่เป็ดเลย
อันนี้แปลงในแปลงอีกทีโห เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สวยพี่
อันนี้ใครไม่รู้เหมือนเขา
อ่ะ
โอเคเอ้ยผมจะอะไรพี่ส่งตัวเลยหมดเลย
เห็นแล้วละ
ถือถือสไนด์ตัวนี้ ที่เดิมเลยพี่ตรงมาร์คเลยต้นไม้อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยิงซ้ายก่อน ต้นไม้ล้มแล้วต้นไม้ล้มแล้ว
สวย
โอ้โห
เนาะ ลองไปพี่
โอ้โห
อุ้ยนั่นแหละ
เอ้ย
พี่พี่ลงแบบปั๊มยาได้นะล็อกให้อยู่
อยู่นี่ตัวหนึ่งั
ต วท้ายแล้วตัวท้ายแล้ว
ในมัดในมัด
เฮ้ยเฮ้ย ยิงอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้
สวย วิ่งสิวิ่งสิแฮมทาโล
ออกมาวิ่งวิ่งนุ่งวิ่งนะวิ่งฮัลโหล
สนุกจริงๆฮะ
เฮ้ยหน้าผม
อ้าว
โอเค
เดินขึ้นมาตัวหนึ่ง
อ้าว
เอ็งไหว
ปลาบูพี่
จริง หรือว่ามันไปห้องลับฮัลโหล
เฮ้ย
พี่ไปเลยพี่ไปเลย
เออว่ะเป็นไปได้ไหม โอ้
ห้องรับบอกมันไม่น่ามีใครยิงนะ มันยิงยังอ่ะ
สายมือ
อย่างอย่าง
ยัง
อับการ์ด เอาว่า ของเต็มวินี่ เอ็มเคสี่
กูฟูเลยอ่ะ
เล่นเลยเล่นเลย
พิม
ทิอ่ะทิมเลยเหรอ
เฮ้ย
ยิงก่อนก็ได้เนี่ยเราอุตส่าห์
อู้
กับเก็บไอ้ดอกมาเนี่ยขอใช้หน่อยเถอะ
มีไอโฟน
ไหวโลนนะเจ็บจัด ดัก
โอ้ย ไปละ
เทม
ไปละจังหวะนี้
จริง
เฮ้ยมันมันมันแฟดมันแฟด
เสียง เสียงเหมือน sound effect อะ
เน็ตเน็ต เน็ตเน็ต
เน็ตมาเน็ตมา
พี่เข้าไปช่วยเร็ว
ไหนวะ
นี่แหละไอ้นี่แหละยิงผม
โอ้ยสวยจ้าดหมด
หมดไหม สวยเยี่ยม
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่
เออ
เฮ้ย airdrop
ใช่เหรอ
เอ้า
เออเนี่ย
โอ้โห
ไหนเช็คก่อนเออมีของเออ
ไม่โดนเลย โอ้
ใจเย็นใจเย็นยิงเองยิงเองยิง
อะไรอ่ะ
อ๋อ
เอง
นี่ พี เก้าสิบ โคตรโหดเลยนะไม่ได้เหรอลองเล่นดูสิมันยิงง่ายมากเลยนะ
ฉันไม่เป็นน่ะ
ลองดูสิยิงง่ายมากเลยนะ
พี่มันไม่ต้องลากเมาส์เลย
เล็งตรงไหนก็โดนตรงนั้นน่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องลากเลยถูกเล็งตรงหัว
โอเค
โดนตรงหัว
โดนตรงขา
ฮะ
เอ้าพี่อย่าด้อยตัวเองนี่พี่ลี
โอ้ยทำไม
คุยกันคุยกันได้ไหม
ทำไมไม่นัดมุกกันก่อนวะ
<laughs>
ตอนนี้คือลองเล่นมุกหัวหัวอะไรตูดนี่หัว
อุ้ย หัว
อ่านี่ตัวนี้จับอะไร
อะไร
ไม่จับตูดอยู่
อ๋อ
อันนี้เอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ไม่เห็นไงผมไม่ได้อยู่ใกล้ไง
เอามามา
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ผมไม่ได้อยู่ใกล้
มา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 
โอเคโอเคโอเค
เอาใหม่นะ
โอเค
จับ
หัว
หัวถูก
อะไร
เฮ้ยคน <laughs> จะฆ่าเขาแล้วหลังหิน
เอาไม่จบไม่จบสักมุก
ลา
โอ้โหสวยพี่หัวไอ้ตูนเลยอะเมื่อกี้
โอ้ว้าว เอาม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 าหัวอะไรตุ้มใหม่เอามามา
เออเอาใหม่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 
โอเคโอเค
ใหม่นะอันนี้
หัว
อ่ะถูก
ไหล
ไม่ตูดจับตูดอยู่
อ๋อ
เอาใหม่ใหม่อีกรอบ
ตูดเอ้ยรถรถมารถมาพี่ใช่
ไหน
มันดับอุ้ยเอ้ยพี่เนินนี้เลยพี่เป็ด
สวัสดีเค มันวิ่งขึ้นมา
ใช่ฉันเห็นฉันเห็นฉันครบอยู่ เองเล่นถอยมาเล่นเนินได้ปะพี่ป่าช่วยไม่ได้อะเออต้องขับเล่นช่วยเล่นเนิน
ได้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 
นั่นแหละ
สองตัวเลยพี่สองตัวเลย
อ่ะมันรอพี่เห็นพี่เห็นพี่เห็นรอเล่นเนินรอเล่นเนิน
ขอปั๊มยาแป๊บขอปั๊มยาแป๊บอุ้ย
ตัวตัวท้ายปะตัวท้ายปะ
ใช่ใช่ตัวท้ายโคตรเจ็บเลยหัวแตกเลย
ออปชั่นได้พี่น่าชุบเพื่อน
อีกตัวอยู่ไหน
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนสวย
เฮ้ยพี่กระสุนก็เอาอยู่นะเนี่ย
บอกเลยปืนมันโหดไหม
เห็นไหมล่ะ ไม่ต้องลากเมาส์เลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่คนโหดคนโหดครับคนโหด
เออจริงคนคนมันโหดด้วย
โอ้จริงหูยาว
ห่าวอยู่อุ้ย
หูเล้า
ดูเรา
ลาหู
ฮูล่าฮูล่า
ดัวเล้าลาลู
ฮูล่าฮูเล่ฮูเล่ฮ่าฮ่าอู
อ้าวมันล้มไอตัว้บนล้ม
มันเทียดกันมันเทียดกัน
ป่ามันมันโดนยิงจากข้างบนเนี่ยมันล้มข้างบนเนี่ยสามแป๊บ
อ๋อคอยเลยเหรออู้
เออ
สวย นอกเนินพี่มาผม
เฮ้ยสองตี้
น้อย
สองตี
สโมกเอ้ยพี่วงมานะ
้
ก็ตายกับมันอยู่นี่แหละมันมีแค่มันนี่แหละ
<laughs> ไปกันต่อ ในใน smoke ใน smoke เพียบเลยพี่ลีเจอพี่ลองเน็ตไปดู
โอเคโอเค
โอเค
สวยเอ้ยมีคนยิงมาปะทางฟาร์มพี่ โอ้ยนัด
เฮ้ยใครเคาะอ่ะ
มันมีในวงยิงพวกพี่มาเนี่ยนะเมื่อกี้
เชลเชล รอรอเทสอยู่รอเทสอยู่ ล้มได้ล้มได้ตัวนึง
สวย
โอ้ยขวาสวย
ได้ล้มได้ล้มได้ เฮ้ยมันขับหนีตัวท้ายอ่ะ
ตัวไหนพี่ขับอยู่ไหน
ขับออกซ้ายไป
น่าจะน่า โฟเจอเลยโฟเจอเลย
ฮ่าฮ่า
หมด
ฮู้เยี่ยม
โอ้ มัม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 เก่งมาก
กูดบอยมัมมัม
มัมมัมไก่
ชินเจนนะ
ชนะเต็ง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 
เน่ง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 
อันนี้แบบกดคูณคูณสี่เมื่อกี้จบไวมาก ยังไม่ทันได้ร้องเลย
รีบ
ยังไม่ได้แบบ
รีบตัว
เกนจันเนอ
แตงไม่มีนะไม่มีนะเต็ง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 
เกนชั้นไหนได้โยเมื่อกี้ไม่ไม่มีช็อตนี้เลยคือมาจบไปแล้วแต่งเน่งเน่งเน่งละ
เกนเชนเลยเยอะ
แวะ
วันนี้วันนี้วันนี้
มาได้
เอ้าตุย
อ้าวหมดแล้วเหรอ
หมดหรอไม่ชัวร์โอ้ยโอ้ย
ไม่น่านะ
ไม่น่าหมด เฮล
โอ้ย โอ้ย ไหนพี่เลย
โอ้โห
ผมเดินผมเดิน
โอ้ย
มีของมันมีของ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้โหมันขึ้นหลังคาบ้านมันขึ้นหลังคาบ้านเหรอ
โอ้ย มันยิงเองตัวกระเด็นเลยอะ
สองสามสี่โอ้
ว้าว
ประมาณสามสี่โอ้หกเจ็ดโอ้โห
โอ้ ดูทางขวาดิลืมเลยแต่เราได้แต่เราได้ได้จุดตรงนี้
มา
ได้เราได้จุดจุด
อยู่
checkpoint
เราเราได้ซุยเราได้
เออ
เฮ้ยเฮ้ยบ้านนี้ก็ไม่มีบ้านนี้ก็ไม่มี
ซุย เราเองบางเหลืองเราเอง
แล้วเดี๋ยวเราไปซุยทางขวาได้อยู่
ไม่ไม่ไม่ลง ลงด้วยกันลงด้วยกันเด็ นะพี่เป็ดหน้าพี่เลยนะโกดัง
แป๊บนึง
เออ มันน่าจะวิ่งไปใส่ทางขวาแล้วอะอ่า
นกเป็ดรอก่อน
อันนี้ตีหนึ่งเอ้ยเอ้ยอันนี้ตายไปตีหนึ่งดังเหลืออีกนะเห็นเห็นวิ่งอยู่
เออ
เราเคลียร์ได้เสร็จเคลียร์ตึกแล้วไปเคลียร์ข้างบนต่อเลย
โอเค
โอ้ยก๊อตแชมป์
เดี๋ยวเล่นข้างนอกให้
ชัวร์
เฮ้ยหน้าผมเลย ผมมีแฟดผมมีแฟด
ไป
ไปเลย
ไป
โดนแฟดโดนแฟด เฮ้ยข้างนอกโกดังข้างนอกโกดังหลังหลังกล้องตัวหนึ่งข้างนอกโกดังนอกโกดังพี่
ต้องกำลังล้มเหลืองในสวยจุบจุบจุบ
ห้องไหน
ไม่หมดตรงนี้หมดแล้วตรงนี้หมดแล้วตรงนี้หมดแล้ว
ห้องนี้
ตอมถมต่อเลยถมต่อเลย
เอาเมคิดไปพี่เอาเมคิดไป
อยู่บนนี้ได้อยู่บนนี้ได้ตัวหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วนะ นอกนอกป่าวิ่ง
เอ้ยข้างนอกข้างนอกไฟวิ่งข้างนอก
มาของพี่หลังหลังบ้านนี้ตัวนึงหลังบ้านตัวนึง
โอเค
เฮ้ยในบ้านในบ้านที่เป็ดชุบเพื่อนอยู่
โอเคโอเค
เอ้ยยิงอะไรวะ
หมดหมดหมดคันนี้
โอ้ ย ไอ้ต่อต่อต่อข้างหน้ายิงกันอยู่ อย่าให้มันตั้งตัว
รอพี่รอก่อนพี่หามุมหลบก่อนหลบอยู่บนบ้านปะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยมันตึกมันตึกพี่มีตัวหนึ่งกัน
ทั้งสอง สองตัวเลยสองตัวเลย
ชั้นสองขวา
ตาพี่เป็ดหน้าพี่บ้านนี้บ้านนี้
อ่ะ
สวยพี่บ้านตึกเหลือตึกเหลือตึกพี่เลย พี่โอ้โหข้างล่างมันไม่โดนเน็ตผมอะข้างล่างบ้านเลยพี่เป็ด
เห็นละเอาให้เอาให้
เข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านไปแล้ว
อุ้ยชั้นสอง
เรามาเรามา
มันมันเจ็บมันเจ็บมันใส่ใส่ไม่ได้พี่ สวยพี่
อุ้ย
โอ้
โอ้โห
<laughs> กระจุย
หมดแล้วสิบแต้มแล้วสบายสบาย
ปีนี้มึงโดด
สบายแต่มันจะจบตอนไหนนะ
โอ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยว
แปลงร่าง
โดนเน็ต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พักแล้ว
ครับผม
เจอกันครับขอบคุณครับ
โอเคครับเจอกันครับพี่
สบู่มือถือหมี
ไอ้จะปีมาตื่นบู
แบกมันแอบแหม่ เอาไม่ไปเหรอ
ยังไม่ไปอีกเหรอ
<laughs>
ไม่ไป
ので僕は何も何も。